หนึ่งสองสามสวัสดีครับเมย์
สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นไงมาที่เวทีลุมพินีเพราะอะไรเนี่ย
ก็วันนี้ก็มาเชียร์น้องรุ่งระวีครับผม
อือฮึ
ครับ
ลุงราวีเป็นไงวันนี้ถามถึงเรื่องลุงราวีก่อนลุงราวีวันนี้ต่อยเป็นไงมั้ง
ก็ ลุงวีวันนี้ก็ต่อยดีครับผมแต่ก็ยังแบบยังไม่ถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่งเท่าไหร่ครับผม
เอาเหรอ
ใช่ครับ
เอาตรงไหน
เพราะว่าใช้กติกาคิกบ็อกซิ่งครับไฟครั้งนี้ครับผม
อ๋อ
เพราะว่าลุงระวีจะต่อยมวยไทย
อ๋อฮะ
ตลอดครับผมเราเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นคิกบ็อกซิ่งครับผม
อ๋อ
นี่ไฟแรกอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับนี่เป็นไฟแรกที่เขาชกครับ
โอ้โห
อ๋อแต่คราวนี้ในส่วนตัวเมย์เอง
ครับผม
รู้สึกจะมีโปรแกรมขึ้นแล้ว
ครับ
โปรแกรมที่จะชกเนี่ยชกในวันที่เท่าไหร่ครับเมย์ช่วยบอกเราหน่อยครับ
ชกวันที่8มิถุนาครับผม
เจอใคร
เจอกับมานิสกิครับ
อ๋อโนอิริ
โนอิริ
อ๋อโนอิริก็คือคู่ต่อสู้ของเรา
ใช่ครับ
ในไฟต์ต่อไป
ใช่ครับ
เรารู้จักอะไรหรือว่าเคยดูโนอิริชกมั่งไหมฮะ
ก็ดู เคยดูชกกับพี่แก้วครับผมแก้วไฟเต็กครับเพราะว่าเขาจะแพ้ทางมวยซ้ายโดยเฉพาะเลยครับ
อืม อืมรู้สึก
ก็ดูจาก
ครับ
วิธีการชกของพี่แก้วว่าเราจะชกวิธีไหนจะไปสู้กับเขาครับผม
อืมรู้สึกว่าชกกับแก้วนี่ทางโนอิริจะชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
ใช่ชนะหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับผมครับ
แล้วทางนี้แล้วเราเห็นจุดบอดอะไรในตัวโนอิริมั้งครับ
จุดบอดเขาก็ค่อนข้างมีน้อยครับผมน่าจะเป็นความแข็งแกร่งของเขาครับเพราะว่าเขายังไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับผม
อือฮึ อือฮึ
ครับ
แต่เหมือนดีกรีติดตัวมาคือเป็นเจ้าของแชมป์ K1 สองพิกัดรุ่นด้วย
ใช่ ครับดีกรีเขาติดตัวเขาก็เยอะครับผมแล้วก็อาวุธเขาก็ค่อนข้างหนักรุนแรงเหมือนกันครับผมครับ
อันนี้ถามย้อนไปอีกนิดนึงตอนที่เมย์ยังสมมตินะต่อยรายการหนึ่งนะฮะในตอนนั้นนะโนอิรินี่ก็คือเป็นแชมป์
ครับ
K1 แล้ว
ครับ
อ๋อเป็นแชมป์ K1 แล้ว แต่คราวนี้เขาเหมือนขยับรุ่นขึ้นมา น่าจะประมาณ 67.5
ใช่ครับ
ขยับมาต่อย 70
ใช่ครับ
คิดว่าเรื่องนี้นี่น่าจะมีผลกับตัวเขาไหมครับ
ก็น่าจะมีผล หน่อยๆครับผมเพราะว่าปล่อยน้ำหนักขึ้นมาก็ค่อนข้างจะหลายกิโลอยู่ครับผม
อือฮึ อือฮึอือฮึ
อาจจะมาปะทะกับเบอร์ใหญ่อาจจะทำให้น้ำหนักที่เขาชก
อือฮึ
เต็มร้อยแล้วอาจจะเหลือแค่ประมาณ90-80%ครับผมเพราะว่าเขาเพิ่มน้ำหนักตัวขึ้นมาครับ
คราวนี้ย้อนกลับไปถามเกี่ยวกับตัวของคุณบ้าง
ครับผม
ไฟต์หลังสุดไฟต์ล่าสุดที่ทางเมย์ชกกันนะศรีชัยชกนะ
ครับ
ก็คือการแพ้ให้กับมารัต
ใช่ครับผม
ไปเป็นระยะเวลานานหรือยังครับ
ก็ระยะประมาณ2-3เดือนแล้วครับผมที่ชกกันมาแล้วครับผมเพราะว่าไฟนั้นก็ค่อนข้างจะ
อ๋อ 2-3 เดือน
รู้ตัวกระทันหันครับผมแล้วก็ชกน้ำหนักที่น้ำหนัก
อืม
ปกติชกอยู่ประมาณ70กิโลแต่ว่าไฟนั้นขึ้นไปเป็น71กิโลครับผม
อืม
ทำให้ เขาได้น้ำหนักตัวใหญ่แล้วก็เราก็ร่างกายไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ครับผมไปโดนก็ทำให้
อืม
เราปะทะไม่ไหวอะครับร่างกายเขาใหญ่กว่าเขาก็แข็งแกร่ง นักชกคนนี้แข็งแกร่งตลอดแล้วก็ มีอาวุธที่หนักหน่วงรุนแรงแล้วก็ทนทานครับผมทำให้เราต้านไม่อยู่ครับผม
อืม
พลาด
พูดถึงความพ่ายแพ้ในไฟท์นั้นตัวเรามาถอดบทเรียนอะไรบ้างครับคือมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไขบ้างเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เรา
ครับ
แพ้น็อกด้วย
ใช่ครับก็ต้องแก้ไขหลายอย่างครับผมเพราะว่า อายุเราก็เพิ่มขึ้นครับผมความแข็งแกร่งเราก็ลดน้อยลงเราต้องหาวิธีการซ้อมวิธีทำอะไรใหม่ๆครับผมเพราะว่าเราต้องพัฒนาไปข้างหน้าครับผมแล้วก็อีกอย่างในการ ONE Championship ก็ เป็นนักชกที่มีสไตล์ดุดันทุกคนครับผมมาชกที่นี่ทำให้ใช้ร่างกายทำให้ใช้แรง ครับไม่ใช่แบบใช้ ชิงเหลี่ยมชิงพริบไม่เท่าไหร่ครับผมต้องใช้แบบร่างกายปะทะครับผมต้องเพิ่มวิธีการซ้อมเพิ่มวิธี การชกนะครับต้องวางแผนมาอย่างดีครับครับ
พูดถึงสภาพร่างกายก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเป็นห่วงเมย์นะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
นั่นคือเรื่องของสภาพจิตใจ
ครับ
พูดถึงกลับมาครั้งนี้มันสภาพจิตใจเป็นยังไงครับ
ก็สภาพจิตใจก็ดีขึ้นครับผมเพราะว่าเราได้คลอดลูกคนที่สองขึ้นมาครับทำให้เราแบบมีกำลังใจเพราะว่าลูกก็เพิ่งเกิดไปเดือนเดียวครับผมเพราะว่าผมมีลูกที่สองคนครับผม
อือฮึ
เราเพิ่งคลอดทำให้เราแบบ อยากกระตุ้นตัวเองครับว่า
อืม
เราอยากกลับมาอีกครั้งอยากกลับมาชกอีกครั้งครับผม ได้มีกำลังใจที่ดีจากครอบครัวครับผม
อืม
ครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับ สมาชิกคนใหม่ในครอบครัวของเมย์ด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ก็เท่ากับว่าเมย์เองก็อยากจะกลับมาเพื่อลูกคนล่าสุดของเราคนที่สองเรานะ
ใช่ครับผม
อือฮึ
ครับ
ช่วยบอกถึงความมั่นใจในการ comeback กลับมาชกไฟต์นี้ครับว่าความมั่นใจนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ต้องมั่นใจ 100% นะครับเพราะว่า
อือฮึ
เราคิดทบทวนของเราแล้วว่าเราต้องกลับมาได้ เราต้องใจสู้ครับผมเพราะว่าใช้ร่างกายอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้ใจสู้ด้วยครับผมถึงเราจะ กลับมาได้ครับ
อือฮึ
ครับ
ตอนนี้เมย์เริ่มซ้อมไปเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ได้เริ่มซ้อมมาสักพักแล้วครับผมร่างกายเริ่มปรับตัวเริ่ม
สักพักนะ
กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับผมแต่ก็
อ๋อเริ่มมีการวอร์มเบาๆแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แล้วจะเริ่มเร่งหนักๆนี่ประมาณสัก
อีกก็อาทิตย์หน้าก็จะเริ่มเร่งหนักๆขึ้นแล้วครับผมจะทำให้ร่างกายให้เราให้แข็งแกร่งกว่าเดิมครับผม ครับ
สุดท้ายนี้ครับ
ครับ
ฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่รอการ comeback กลับมาของคุณหน่อยครับ
ครับ ก็อยากขอบคุณแฟนๆครับที่ยังถามหายังถามถึงผมสิทธิชัยสองพี่น้องครับผมก็ กลับมาไฟล์นี้ผมก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ครับผมจะกลับมา comeback ให้ได้ครับผมกลับมาฟอร์มดีเหมือนเดิมให้ได้ครับผมเหมือนกับที่ผ่านมาครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผมจะทำเต็มที่ครับผมเพื่อชัยชนะครับครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับเมย์
ครับ
ครับขอให้ประสบความสำเร็จในการ comeback นะครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวขอคำถามนะฝาก
ครับ
อ่ะ ตอนนี้นี่ก็ประสบความสำเร็จไปหนึ่งขั้นแล้วได้ข่าวว่าสิทธิชัยเนี่ยมี
ครับ
แคมป์มียิมของตัวเองนะ
ครับ
ชื่อค่ายยังอะไรอยู่ที่ไหนเมย์
เป็นค่ายเล็กๆครับผมที่ผมสร้างขึ้นมาไว้แบบสอน ลูกค้าหรือว่าเด็กนักเรียนที่อยู่แถวบ้านครับผมเพราะว่าแถวนั้นก็ไม่ค่อยมีค่ายมวยเท่าไหร่ผมก็แบบอยากแบบทำสอนออกกำลังกายครับผมสอนฝึกมวยให้เด็กๆให้บุคคลทั่วไปครับผมค่ายก็สิทธิชัย Boxing Gym ครับผมอยู่ที่บางบอน5ครับผม
มีติดต่อยังไงได้บ้าง
ก็ติดต่อทางเพจได้เลยครับเพจสิทธิชัย Boxing Gym ครับผมเข้ามาทักทายได้ครับผมแล้วก็
บางบอนซอย 5
บาง บอน5ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสิทธิชัย
ครับขอบคุณครับ